สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุภูสุขคนเนาะเมื่อดีได้มาพบมาพอกับบ่าวเอก Channel อีกเส้นเก่าเส้นเคยนะทุกคนเนาะก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะไปรับฟังรับชมคลิปยังไงนั้นขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องนะ จ๊ะ ก็วันนี้ บ่าวเอกจะพาทุกคนมาทำ reaction เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเมืองภาคใต้เนาะภาคใต้ของประเทศไทย หลังจากที่บ่าวเอกได้ทำ reaction เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของภาคเหนือไปแล้ว จะมีเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ แล้วก็พี่จะไปเจาะไปทางภาคอีสานมาแล้ว แล้วก็ ภาคกลางมาแล้ว ต่อไปจะทำ reaction ทางภาคใต้กันเนาะทุกคนเนาะ ว่าสถานที่ภาคใต้มีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็จะสวยและจะว้าวขนาดไหน ให้ทุกท่านทุกคนไปรับฟังรับชมไปพร้อมกับบ่าวเอกกันเลยจ้า
ถ้าพูดถึงปักษ์ใต้บ้านเรา หลายคนต้องนึกถึงน้ำทะเลสีฟ้าใสแจ๋วกับแนวปะการังอันอุดมสมบูรณ์ของฝั่งทะเลอันดามันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วภาคใต้นั้นไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะ
สวยนะ
แต่ยังมีธรรมชาติอันสวยงาม
ว้าวจริงอ่ะยังไง
และวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นที่มีเสน่ห์อีกเพียบ
โอ้ยทะเล อืม
และวันนี้พวกเราชิวไปไหนจะพาลงใต้ไปกับสิบที่เที่ยวภาคใต้ห้ามพลาด
เป็นภาคหนึ่งนะที่ผมยังอยากไปมากภาคใต้ผมอยากไปเที่ยวแบบ
ซึ่งเราอยากให้เพื่อนๆลองแวะไปกันสักครั้งค่ะ
เขาว่า จะที่เที่ยวเยอะ
มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีที่ไหนบ้าง
อืม
เริ่มต้นกันที่พิกัดสวยมากเสน่ห์ที่ใครๆมาแล้วก็ต้องติดใจอย่างเขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โอ้สวยจริงนะทุกคนว้าวเลยเนี่ย อืมเชิญเชียวหลาน อันดับที่หนึ่งนะทุกคน
ที่ส่วนที่เป็นน้ำอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติเขาศก
อืม
ที่นี่นั้นเลื่องชื่อมากๆในเรื่องของความงามของพื้นน้ำที่เป็นสีฟ้าใสดังกระจกอยู่ท่ามกลางภูเขาหินปูนสุดอลังการและป่าสีเขียวขจีซึ่งการเข้าไปเที่ยวนั้น
สวยจริง โอ้ยชอบมากเลยผมชอบอย่างนี้ผมชอบจริงนะมันดูแล้วมัน สบายหูสบายตาทุกคน
นักท่องเที่ยวนิยมเข้าไปพักผ่อนกันตามแพต่างๆในตัวเขื่อนที่จะต้องนั่งเรือเข้าไปมีแพบรรยากาศดีๆให้เลือกพักอีกเพียบเลยจ้า
อืมอยากไปเล่นน้ำจริงนะทุกคนนะ น้ำมันน่าเล่นจริง
ทุกที่นั้นเล่นน้ำได้จากหน้าที่พัก และสงบเงียบเหมาะกับการพักผ่อนแบบสุดๆ
ๆอืม
รวมถึงยังมีที่เที่ยวทั้งถ้ำและจุดชมกระทิง
โอ้อยากไปทุกคนเลยอยากไปจริงๆนะ
ให้ได้นั่งเรือไปชมกันแบบเพลินๆด้วยค่ะ
อืม
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาศกนั้น ยังมีพิกัดสวยๆ และกิจกรรมน่าทำอีกเพียบเช่นเกาะแก่งลำธารของคลองศกจะมีนักท่องเที่ยวนั้นนิยมพายเรือแคนูหรือว่าล่องห่วงยางไปตามลำน้ำไหลเย็นกันค่ะ
อืม แบบที่สอง อยุธยาเนาะ คลองศก โอ้น้ำใสเหรอ น้ำทะเลหรือ น้ำเค็จืดวะ
ที่สำคัญในบริเวณนี้ก็ยังมีที่พักสวยๆ
ดูเหมือนน้ำจืดนะทุกคน
อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ สายน้ำและไอหมอกให้เรามาเลือกเช็คอินกันอีกเพียบเลยจ้า
อืมโอ้ยสวย สวยจริงๆภาคใต้นะยอมรับเลยเนาะ
มาที่อีกหนึ่งที่เที่ยวเมืองสุราษฎร์ที่เราไม่อยากให้พลาด
สวยแบบ โอ้
นั่นก็คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดค่ะที่นี่เป็นตาน้ำธรรมชาติที่ใสแจ๋วราวกับกระจกอยู่ท่ามกลางป่าเพื่อนๆสามารถมาเล่นน้ำเดินชมวิว
ภาคใต้มีสองฤดูทุกคนนะหน้าฝนกับหน้าร้อนถูกปะ โอ้ ความใสของน้ำทุกคน
หรือว่าเช่าเรือพายเล่นกันได้แต่ถ้าหากใครไปเที่ยวในวันหยุดนะคะ
โอ้อยากไปทุกคนเอ้ยมีวาสนาได้ไปวะเนาะเนี่ย
บอกเลยว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อย ฉะนั้นถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆ
อืม
คนโล่งๆ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดาค่ะฟินมากๆเลย
อืม ที่เที่ยวน้ำดูดูน้ำใสเหมือนพื้นเลยเหมือนพื้นดินเลยทุกคน
ขยับมาอีกนิดนึงเราจะพาไปเที่ยวจังหวัดกระบี่กันค่ะ อีกจังหวัดยอดฮิตของภาคใต้ที่ชีวิตนี้ต้องมาให้ได้สักครั้ง
กระบี่ อืม
และหนึ่งในที่เที่ยวขึ้นชื่อ เราขอยกให้กับสระมรกตเลยจ้าโดยสระน้ำแห่งนี้เราสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ
ใช่ได้กระบี่อะผม อยากไปมากเลย อุ้ยสระมรกต
อีกอย่างจากสระมรกตเดินไปตามสะพานไม้ก็จะพบกับสระน้ำผุดเป็นแอ่งน้ำสีฟ้าสดใสอยู่ใจกลางป่าสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
โอ้มันใส่มรกตจริงๆนะ อืมถ้า น้ำทะเลเหรอ น้ำจืดหรือน้ำเค็มมะเนี่ย
อีกหนึ่งพิกัดน้ำใสในจังหวัดกระบี่ คือท่าปอมคลองสองน้ำค่ะ
อืม
เป็นคลองสั้นๆที่มีความยาวเพียงห้ากิโลเมตร
อุ้ย
ต้นน้ำมาจากภูเขาหินปูน จึงทำให้น้ำในคลองกลายเป็นสีฟ้าใสแจ๋วราวกับกระจก
สวยทุกสถานที่เลยผมประทับใจมากเลยของภาคใต้เนี่ย
มีสะพานไม้ให้เราเดินเล่นชมความงามของน้ำใสๆ
เฮ้ยผมชอบทุกทุก ทุกที่เลยเนี่ยตั้งแต่อันดับ
และรากไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ
หนึ่งมาถึงอันดับห้าเนี่ย
นอกจากนี้ก็ยังมีบางจุดนะคะที่เราสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยจ้า
อุ้ยอากาศน่าจะดีทุกคนเลย ผมชอบนะ
กิจกรรมหนึ่งที่ไปเที่ยวกระบี่แล้วแนะนำว่าน่าลองทำอย่างแรงเลยค่ะ
ผมอยากไปอยากไปจริงๆทุกคนชอบจริงว้าวเลยเนี่ย
ก็คือการพายเรือคายัก
อืม
เพราะที่กระบี่มีอ่าวท่าเลนเป็นทีเด็ดอยู่ค่ะบอกเลยว่าที่นี่เป็นจุดพายเรือคายักที่มีชื่อเสียงระดับโลกเป็นเส้นทางที่ใช้พายเรือมีความสวยงามเงียบสงบ
ดูเดี๋ยวทุกคน อ่าวทะเลน กระบี่อีกแล้วทุกคนโอ้กระบี่มีที่เที่ยวเยอะนะทุกคนเนาะ อืมจังหวัดกระบี่มีที่เที่ยวเยอะจริงๆนี่ผมอยากไปอย่างนี้ทุกคน
ซึ่งตลอดระยะทางเราจะได้สัมผัสกับแนวป่าโกงกางที่ยังมีความสมบูรณ์อ่าวท่าเลนแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการมาพายเรือพักผ่อนซึมซับธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ผมชอบแบบนี้ผมอยากไปแบบนี้ สักครั้งหนึ่งนะโอ้ในชีวิตเนี่ยน่าจะมีความสุขมากนะ อืม แล้วมันมันมีถ้ำให้เราลอดไปใช่ปะ
อีกหนึ่งที่เที่ยวจังหวัดกระบี่ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวอยากให้ลองแวะไปกันค่ะ
อืม
นั่นก็คือชุมชนเกาะกลางชุมชนมีสลิมขนาดใหญ่อยู่บนเกาะกลางแม่น้ำกระบี่ห้อมล้อมไปด้วยป่าชายเลน
เกาะกลาง
ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างสงบเงียบ
อืม
เรียบง่ายกับอาชีพหัตถกรรมเกษตรกรรมมีร้านอาหารขึ้นชื่อและโฮมสเตย์น่ารัก
อืมคงมีความสุขด้วยดูนะถ้าไม่มีใครมารบกวนถ้าไม่มีเรื่อง
คอยเปิดบริการต้อนรับนักท่องเที่ยวนอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถปั่นจักรยาน
ใครมาทำความวุ่นวายน่าจะมีความสุขมาก
หรือนั่งรถเที่ยวรอบๆเกาะกลาง
อืม
เพื่อชมทัศนียภาพได้อีกด้วยค่ะ
อ้าสวยว่ะทุกคน วิวสุดยอดเลย
ออกจากจังหวัดกระบี่ไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆ อย่างจังหวัดพังงากันบ้างค่ะเราจะพาไปเที่ยวจุดชมวิวเสม็ดนางชีตั้งอยู่ที่คลองเคียน
พังงา ใกล้ๆบ้านเราเนาะ <coughs>
อำเภอตะกั่วทุ่ง
เสม็ดนาซี
ถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยล่ะค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวจะนิยมขึ้นมานอนกางเต็นท์พักค้างแรมกันเพราะว่าบรรยากาศของที่นี่จะสวยงามแตกต่างกันไปตามช่วงเวลา
อืม อื ม สุดยอดเลย
ซึ่งดีงามทั้งช่วงเช้าตรู่ ช่วงเย็นและช่วงกลางคืนเลยล่ะค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยทุกคนเนี่ยดู
ถัดมาจากจุดชมวิวเสม็ดนางชีประมาณ สองกิโลเมตร
อืม
เราจะพาลงเรือที่ท่าเรือบ้านหินร่ม เพื่อเดินทางไปเที่ยวเกาะปันหยีกันค่ะเป็นเกาะที่มีหมู่บ้านอยู่กลางทะเล
เอ้ยเกาะปันยีนเหมือนเคยได้ยิน
มีโฮมสเตย์มีจุดขายของที่ระลึกให้เราได้มาพักผ่อนท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านที่นี่
เออใช่ผมเคยเคยดูนี่ไงมีสนามบอลด้วยแจ๋วอ่ะ
แต่ที่โด่งดังจนทำให้เกาะปันหยีเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป
เออดีดีเว้ย
นั่นก็คือสนามฟุตบอลลอยน้ำที่สามารถทำให้เด็กๆในพื้นที่ได้มาเล่นบอลกัน
อืมมีสนามบอลในสนามบอลในน้ำความฝันของผม
ใครแวะมาเที่ยวที่นี่แล้วอยากลองมาเตะบอลกับน้องๆในเกาะก็ทำได้นะคะ
โอ้โหย แล้วมันมีราคาดักไหม
สนุกและอิ่มใจไปอีกแบบเลยค่ะ
มันตกน้ำด้วยใช่ไหม
อีกหนึ่งที่เที่ยวห้ามพลาดของเมืองใต้นั่นก็คือเกาะพระทองจังหวัดพังงาค่ะอยู่ในอำเภอคุระบุรีถือเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทย
อืม มันเหมือนคล้ายมันอ่าวทะเลนะทุกคนสวยสวยเนาะ
มีบริเวณตอนกลางของตัวเกาะเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาสีเหลืองทองมีหนองน้ำขนาดเล็กใหญ่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด
อืมมันคืออะไรอะทุกคน
โดยเฉพาะฝูงกวางม้าที่หาดูได้ยาก
อ๋อ
ไฮไลท์ของเกาะพระทองจะอยู่ที่ช่วงเวลาพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าค่ะ
อืม อืม
เพราะแสงสีส้มเหล่านั้นจะพากันอาบลงมาย้อมบรรดาหญ้าทั้งหมดให้เป็นสีทองเสมือนคุณกำลังได้ท่องซาฟารีอยู่ในแอฟริกาเลยทีเดียว
โอ้ภาคใต้นั่นสวยจริงทุกคน น่าไปเที่ยวน่าไปอยู่ด้วยนะผมว่าภาคใต้นะ เพราะว่าอากาศบรรยากาศน่าจะดีเหมือนกับภาคเหนือนะ
ไปเที่ยวทุ่งหญ้าสะวันนาเมืองไทยกันแล้วพังงาก็ยังเซอร์ไพรส์เราด้วยป่าอเมซอนเมืองไทยอย่างคลองสังเน่ค่ะที่นี่ได้ฉายาว่าเป็น
เฮ้ยผม ดูไงผมหลงรักภาคใต้แล้วเนี่ย <coughs> ที่มันสวยนะทุกคนภาคใต้อ่ะ
Little Amazon เพราะระหว่างทางที่เรานั่งเรือเข้าไป
เออ
จะเป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวและสัตว์นานา
อืม
ชวนให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์อย่างป่าอเมซอนเลยล่ะค่ะ
อืม อืม ปลาเมซอนเลยเหรอ
คราวนี้เปลี่ยน feel มาเที่ยวเมืองยอดฮิตอย่างภูเก็ตกันบ้างค่ะ
ว้าว
กับพิกัดที่คนชอบถ่ายรูปจะต้องถูกใจมากๆนั่นก็คือย่านเมืองเก่าของภูเก็ตหรือว่าภูเก็ตโอลด์ทาวน์นั่นเอง
อือหือ ภูเก็ต
พิกัดใจกลางเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันสวยงามแบบชิโนโปรตุกีส
อืมตรงนี้เหมือนเคยเห็นเขาถ่ายละครนะทุกคนเนาะ
มีทั้งร้านอาหารคาเฟ่เก๋ๆพิพิธภัณฑ์
เออใช่ใช่ใช่ที่เขาไปถ่ายละคร
ที่พักสวยๆ แล้วก็ยังมี street art สีสันสดใสให้แวะถ่ายรูปเพียบใครแวะมาแถวนี้แนะนำให้เคลียร์เมมเตรียมกล้องมาแชะภาพกันให้ดีๆนะจ๊ะ
นี่เคยเห็นทุก คน เห็นในหนังในละครอ่ะเขาถ่ายกันนะ คลาสสิกมากเลย โอ้วัดอย่างเหมือนเลยทุกคน
รอบๆภูเก็ตนั้นยังมีเกาะแก่งให้เราออกไปเที่ยวไปทัวร์ดำน้ำกันเพียบ
อืม
แต่อีกเกาะที่เราอยากแนะนำนั่นก็คือเกาะราชาค่ะ
อือหื อสวย
เป็นเกาะอีกแห่งของภูเก็ตที่มีหาดทรายขาว
เกาะราชาภูเก็ต
น้ำทะเลใสคล้ายกับสิมิลัน มีที่พักสวยๆบนเกาะให้เราเช็คอิน
โอ้ น้ำสุดยอดเลย
บวกกับการเดินทางที่ใช้เวลาเพียงไม่นาน เพราะอยู่ห่างจากภูเก็ตเพียงแค่
อืม
สิบห้า กิโล จึงเป็นเกาะอีกแห่งที่นักท่องเที่ยวนิยมและไม่ควรพลาดเมื่อไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ
ว้าว น้ำมันน่าเล่นอย่างนี้นะ <coughs>
ใครเบื่อทะเลแล้วอยากมาพักผ่อนกลางเขาสูดอากาศบริสุทธิ์กันบ้างเราขอแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ
อือหือ
กับหมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช หมู่บ้านน่ารัก ท่ามกลางวงล้อมของเทือกเขา
นครศรีนครศรีธรรมราช
ที่มีแม่น้ำไหลผ่านกลางหมู่บ้าน มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทำให้อากาศดีตลอดทั้งปีและได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
<coughs> น้ำจืดเปล่าทุกคนอ่ะ เฮ้ยน้ำจืดแน่ๆเลย
ใครอยากมาสโลไลฟ์ชิมอาหารใต้รสจัดถึงใจ
จริงเหรอ อากาศดีเหรอ ที่สุดในประเทศไทยเลยเหรอ
ปั่นจักรยานชมธรรมชาติ ชื่นชมกับวัฒนธรรมของชาวเมืองที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ต้องมาที่หมู่บ้านคีรีวงศ์แห่งนี้เลยค่ะ
อืม
ขอปิดท้ายคลิปด้วยที่เที่ยวในฝันของใครหลาย ๆ คนอย่างเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลค่ะ เกาะสวยสมญามาลดีฟเมืองไทยหนึ่งใน destination ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติอยากมาเช็คอินกัน
เกาะหลีเป๊ะโอ้โหทุกคน เหมือนกับต่างประเทศเลย
ไฮไลท์เด็ดก็คือปะการังหลากสีหาดทรายสีขาวที่จับคู่กับน้ำทะเลสีฟ้าใสราวกับกระจกจึงทำให้ใครๆต่างตกหลุมรักที่นี่ค่ะ
อืมจริงๆประเทศไทยเรามีที่เที่ยวเยอะนะไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศนะทุกคนเนาะ ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่รู้จะไป ครบหรือเปล่านะทุกคนอุ้ย
ซึ่งหากใครอยากมาดำน้ำสัมผัสเสน่ห์ของโลกใต้น้ำสีครามที่หลีเป๊ะ
อืม เอ้ยปลาปลามันเชื่องวะทุกคน
เราแนะนำให้แวะมาช่วงเดือนธันวาถึงมีนาคมนะคะ
โอ้โห ทุกคน อะไรวันนี้อยากไป
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบห้าที่เที่ยวห้ามพลาดของปักษ์ใต้บ้านเรา
อื ม
มีแต่ที่สวยๆน่าไปทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ และอยากจะบอกว่านี่ยังไม่หมดนะจริงๆยังมีจังหวัดและหลายที่เที่ยวที่ควรค่าแก่การแวะไปอีกมากมายซึ่งเราจะหยิบมาชี้เป้ากันต่อในคลิปหน้าๆอย่างแน่นอนค่ะ
สุดยอดเลย สวยจริง อืม
ใครไม่อยากพลาด
ว้าว บอกได้แค่ไหนว่าว้าวนะทุกคน ผมอย่างชอบเลย โอ้ยผมหลงเสน่ห์นะโอ้ยที่เที่ยวภาคใต้เยอะจริงๆนะทุกคนเนาะ โอ้โหชอบอ่ะ ได้โอ้โหถ้ามีโอกาสไปสักครั้งเลยทุกคนในชีวิตคงมีความสุขมากนะผมอ่ะ โอ้โหจบไปแล้วนะทุกคนสำหรับ <coughs> จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิป reaction สถานที่ท่องเที่ยวทางภาคใต้ ผมบอกได้เลยว่าว้าว ว้าวตรึงตาตรึงใจและผมอยากไปมากๆทุกคน หวังว่าทุกท่านทุกคนคงชอบและชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติทางภาคใต้ทุกคนผมว่าผมหลงเสน่ห์ภาคใต้แล้วนะ แค่ดูวิว เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยทุกคนเหมือนเหมือนเหมือนต่างประเทศเลยนะทุกคนนะ ชอบชอบชอบทุกคนบอกได้คำเดียวว่าผมชอบอะหลงรักเสน่ห์ภาคใต้แล้วก่อนที่จบคลิปนะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไปทำลงช่องเนาะแล้ววันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะทุกคนนะว่าคลิปหน้าว่าใบจะทำคลิปเกี่ยวกับ reaction สถานที่ไหนนั้นรอให้ทุกท่านทุกคนรอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน สบายดีสวัสดีทุกคนเด้อ